เอาบัตรไปให้เราไหม เก็บยัง
นี่เป็นทางขึ้น หุบป่าตาด <laughs> ไม่รู้ไกลเท่าไหร่นะระยะทางเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย นี่ก็คือจุดเริ่มต้นเนาะนี่จะเข้าถ้ำแล้ว แต่เราไปดูกันว่าในถ้ำมีอะไรหรือเปล่าเนาะ มันจะมืดเขาบอกให้เอาไฟฉายมาใช่ไหม
ใช่
เข้าไปดูกัน ถึงปากถ้ำแล้วเลย
เห็นไหม
อ๋อเดินมาแป๊บเดียวก็เจอถ้ำเลยอ่ะ
เป็นไฟฉาย อ่ะอ้วน
มา
คือมืดช้า ไหวไหม
นี่ เดินมาแป๊บเดียวก็เจอถ้ำเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขามีบอกปะ นกปีหูหนูมีปีก
นี่ <laughs> นก
ไม่บอกไหม
โอ้นี่ ในกล้องจะไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะก็ เป็นอย่างนี้
อ๋อ มันเหมือนว่าเป็นช่องเขา
มันเป็น หินปูนอะไรพวกนี้เลยเนาะดูที่นี่มันย่อยลงมาแบบ
สวยมาก
นั่นเลยนะสวยๆในถ้ำนี่เดี๋ยว
หน้าฝนไม่น่ามานะ
ถ้ามีไฟโอเคแล้วเนี่ยเนาะ เขาน่าติดไฟให้เนาะ
ใช่เนาะ แต่เขาบอกว่ามันมีค้างคาว
ถ้าติดไฟไว้โอเค แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากนะนี่ทางตรงข้างหน้านี่ก็มองเห็น ไอ้นั่นละแสงสว่างละ ระยะไม่กี่เมตรเองเหรอตรงที่มันมืดจริงๆอันนี้นะมันเป็นตะปุ่มตะปักเงี้ย
พี่บอกว่า
เนาะ
มันไม่ใช่หินนะมันเป็นดินน่ะ เป็นดินน่ะ
ไม่รู้เป็นปุ่มๆเนี่ยโอ้อย่าเดินชนนี่นะ
มันเกิดจาก ค้างคาวให้หัว
โอ้นี่เหลี่ยมปิดเลย เร็วดิ มันจะเป็นแปลกๆนะมันก็คล้ายเป็นฟันปลาเลยนะเห็นไหม
อืม
เป็นฟันเลยเนาะตรงเนี้ย โอ้
ก็แต่สวยนะ
สวย
เนี่ยดูสิ สวยนะ
เฮ้ย แต่ ตรงนี้ก็จะเป็นลงเรียบๆเลยเนาะ จะ ตรงนี้ ไปเพราะว่าในกล้องก็อาจจะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันมืด ตรงนี้ก็เนี่ยทะลุแล้ว เห็นแสงสว่างแล้วตรงนี้ ไป แค่ปิดไฟฉายได้แล้ว แค่นี้ ไฟฉายแค่ระยะแป๊บเดียวเนาะ โดยเรา ออกถ้ำมาก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ ตรงนี้จะมีจุดพักอยู่นะ โอ้สวยนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพัก ทีหนึ่งโอ้ทำให้สวยว่ะ โอ้ หน้าผาตรงนี้สวยมากเลยดูดิ ข้างหน้านี่ก็จะมีต้นอะไรไม่รู้
ต้นตาด
นี่ก็จะเป็น ประวัติอันนี้ที่นี่นะ
เป็นแบบยุบลงไปอะค่ะว่าช่องเขายุบลงไป เนี่ย ช่องเขายุบตัวลงไปลึกและมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 100-200 เมตรเลยนะมันยุบลงไปอะ
ไปเราไปดูกันต่อข้างหน้า ก็จะมีจุดที่นั่งพักก็หลายๆจุดอยู่นะ ก็ทางลงก็จะประมาณนี้นะทุกคน
สะอาดดีนะ
สะอาดเลยเลี่ยมเลยนะก็จะไม่มี ขยะไม่มีอะไรเลยนะเลี่ยมเลย นี่คือมันจะมีต้นพวกนี้ต้นอะไรกันเลย
ต้นตาด
ต้นตาดเหรอ
ตาด หุบป่าตาด
อ๋ออันนี้คือต้นตาด ไม่รู้ คล้ายๆ เป็นต้นอะไรไม่รู้
คล้ายๆปาล์มอ่ะ
คล้ายๆต้นปาล์มเลยนะ
คล้ายๆต้นปาล์ม
นี่ทางเดินก็ต้องเดินไปทางซ้ายนะ นี่สงสัยจะวนออกมาขึ้นทางนี้เลย
ใช่
ไป let's go ดูดิหน้าผา สวยนะเย็นเลยนะเข้ามาข้างในเนี่ย ไปข้างหน้านี่ก็มีคนอยู่นะ ตรงนี้สวยทุกคนทางเดินตรงนี้เพราะเราเดินเข้ามาข้างในนี่มันจะรู้สึกแบบ มืดๆครึมๆเลยนะทุกคนก็จะไม่มีแสงแดดแสงอะไรนะ ตอนนี้เย็นเลยนะ ต้นไม้ต่างๆนี่สวยมากเลยทุกคนดูไหม ตรงนี้ก็จะมีจุด เช็คอินตรงนี้อีกที่นะ เขาจะมีจุดพักเยอะมากทุกคน นี่ข้างในนี่มีคนเยอะนะเสียง คนเยอะโอ้ตรงนี้สวยเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน นี่ข้างในนั้นมีคนเยอะ เขาก็เข้ามากันตั้งแต่เช้าเลยนะ จริงๆแล้วเขาเปิด9 โมง แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา เท่าไหร่แล้วนี่9:30แล้ว นี่อะไรนะ หินงอก
หินย้อย
และหินย้อย ตรงนี้สวยนะข้างในนี่ จะมีหินงอกทั้งหินย้อยนะ งอกขึ้นได้ทั้งย้อยลงด้วยทุกคน โอ้สวยว่ะทุกคน สวยนะ นี่ขึ้นไปได้เนี่ย ขึ้นไปได้ข้างบนนี้นะ ไปดูนะ มันก็จะเป็นก้อนหินที่แปลกๆที่เรายังไม่เคยเห็นกันนะทุกคน ก็ถือว่าสวย ดูหินย้อยพวกนี้ดิ หินย้อยนี่จะเป็นแบบแปลกๆเนาะ
เป็น
สวยนะ
ยืนได้มันจะสวยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเองขึ้นไปยืนบนนั้นให้หน่อยนะ
โอเคไป นี่เรามาอยู่ข้างบนนี่ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นทางลง ไปด้านล่างนะ สวยนะมันเป็นถ้ำแบบทะลุไปทางนู้นเลยนะ ดูที่หินงอกหินย้อยตรงนี้ดิ ก็คนก็จะมาเยอะกันอยู่จุดนี้เพราะว่ามันสุดแค่นี้แล้วเนาะ แล้วก็ต้อง ย้อนกลับไปทางขึ้น ไม่รู้ทางนี้เข้าไปไหนนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน สวยมากเลยตรงนี้จะเป็นช่องทะลุออกไปนู่นเลยใช่ไหมนี่ก็เป็น ไปเราไปดูด้านในนี้กันว่าจะมีอะไรกันบ้าง